แน่นๆเลยฮะ
ให้คุณดิวภาคชนิดแบบว่า หัวไหล่ติดพื้นกันเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ไฟแดงทั้งห้าดวงติดแล้วครับ
ดีแล้วครับ เขียวยังครับ
ดับไปแล้วครับตอน
ออกมาแล้วครับ เป็นไงครับ
ตอนนี้
อ้าวถูกแซงแล้วถูกแซงแล้วแซงแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับแซงมาแล้ว แล้วก็เข้าโค้งที่หนึ่งได้ก่อนนั่นคือ
เอาใครหลุดไปครับคนหนึ่ง
โอ้มีสไลด์ออกไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นในโค้งแรกหลุดแล้วเรามองไม่เห็นแล้วมา โอ้มีการเปลี่ยนอันดับเลยทีเดียวรอบแรกก็เจอการเปลี่ยนแปลงอันดับแล้ว
ไม่ทราบว่าคุณเดโวโดนอะไรฮะโดน
ครับ
โดน
เขาใช้ slipstream ดูดติดท้าย ทางด้านของคุณเรอันดับที่สองนะครับใน
ครับ ครับ
ช่วงกลางของ race
เหมือนกับสนามหนึ่งเลยนะ
เหมือนกับแผนที่ใช้ในตอนสนามแรกเลยครับ
คือเขาเรียกว่าไม่จำเป็นผมไม่แซงแต่ผมมีช่วงเวลาสอดของผมได้ตลอด
อ่า อ่ะ ทางมีการประทะกันนิดนึง
นะครับ ใช่แล้วผมก็พยายามที่จะ ถามว่าสำเร็จไหมนะครับก็สามารถทำได้ นะครับหนึ่งคือเรื่องจังหวะและเวลาสองระยะทางเนี่ยยังมีอีกไกล
นะครับ
นะครับผม
ตอนนี้เพิ่งผ่านไปสิบรอบ
สิบรอบ
ครับจากสามสิบรอบสนามนะครับ
จากสามสิบรอบสนาม ยางก็ยังถือว่า
ตรงโค้งหนึ่งนะครับจะมีอ่า
ครับ
long lap penalty จะอยู่
อ่ะตอนนี้โอเคเราเข้าสู่โหมดทางตรงเจ็ดร้อยเมตรนะครับ
เขาจะเข้าไหมครับ
แล้วซัดยาวๆมาดูที่ว่าเขาจะเข้าทางด้าน
เขาเข้าครับ
อ้าเข้าครับผม
นี่คือ long lap penalty ของสนามนี้ครับ
แล้วเป็นไงครับ ครับผมนะฮะอีกนิดเดียวถ้าล้นไปก็คือเจอแซนเลยทรายนะครับเนี่ยครับมันต้องดูว่าจังหวะที่เขากระทำอยู่เนี่ยเขาชดเชยเลยไหมใช้เลยไหมนะครับก็ถือว่ายอมนิดนึงเอายืดไป
ใช่
หนีตามตามหนีนะครับสองคนนี้ไม่รู้เขาจะ เป็นหนี้เงินค้างกันเท่าไหร่นะฮะรู้สึกว่าจะไล่กลางตามเก็บดอกเบี้ยเก็บภาษีกันน่าดูเลย นะครับอย่าพลาดนะครับอันดับสามมา เลวานินอาเนี่ยมาแน่นอน นะครับ ถ้าเกิดว่าการแข่งขันครั้งนี้มีชัยชนะเกิดขึ้นผมบอกได้เลยว่าคุณ คุณโจเนี่ย <coughs> ตำแหน่ง ตำแหน่งในเรื่องของอันดับหนึ่งเนี่ยแล้วคะแนนสะสมเนี่ยจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
คะแนนสม ใช่
นะครับในครั้งที่แล้วก็ ก็ถือว่าเก็บคะแนนสะสมได้เยอะละนะครับมาเรามาไล่บี้กัน
แก
ครับ
อีกสอง สองโค้งสุดท้ายครับ ดูว่าอาจจะมีแซงกันโค้งสิบสามก็ก็ก็เป็นไปได้ครับตอนนี้
ครับ ก็เป็นไปได้ก็นี่นะครับ ก็เป็นไปได้ดูนะครับ ท้ายก็สะบัด
ชิดเข้ามาแล้วครับ
ท้ายก็สะบัด แล้ว สิบสองยังไง
ชิดไหมฮะแซงไหมครับไอ้
ต้องกดให้ลึก ลึกขึ้น
โอ้โหไม่ทันครับผม
อีกไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้เข้าสู่ทางตรง ทางตรงนะฮะโทษที
ทางตรงสุด
โยนแล้วไหมฮะ โยนแล้วไหมฮะ
ผมใช้ hard medium ครับ ก็คือในช่วงต้นเนี่ยมันสามารถไปได้เร็วกว่ายางหลัง hard ซึ่งผมเคยไปลองแล้วมันเร็วกว่ากันประมาณหนึ่งวิก็รู้สึกว่าเข้าโค้งซ้ายแล้วมันไม่ค่อยจะเข้าครับรู้สึกมันจะไหลๆออกโค้งแต่ก็พยายามจะคุมอาการแล้วก็ขี่ให้ช้าลงเห็นแล้วมือสั่นนะพี่แบบ
ครับ
จะล้มไม่ล้มแหละอะไรเงี้ย
ลงไม่ลงครับผม
เอา
นะฮะ
เอาละครับ เข้าสู่การแข่งขันแล้วฮะอีกรอบหนึ่ง
<chuckles> ครับผม
หลังจากที่ได้ red flag ไปนะครับ
รอบที่สองครับ ไฟแดงดับลงครับผม ออกตัวยังคงดีอยู่ครับ โจเอ็กดีครับมาเป็นหนังม้วนเดิมเลยครับ
เหมือนภาพเก่าเมื่อสักครู่เลยครับเหมือนภาพเดิมเลยฮะ
เป็นหนังม้วนเดิมเลยครับพี่บาส
ข้างหลังจะเหมือนเดิมไหมครับข้างหลัง
แล้วโค้งแรกครับเข้ามาแล้วครับ แล้วล้มหลุดไปครับคนเดิมเลยครับผม
โอ้โห
เป็นพี่นอยเดโวครับที่หลุดออกไป เห็นอยู่ครับเมื่อกี้ ตอนนี้พี่ตันหนึ่งตกลงไปอยู่อันดับที่สิบสี่เลยครับ
ครับ
น่าจะเกิดอุบัติเหตุกับเขาด้วยครับ ผ่านช่วงแรกมาก็จะเป็นโจเอ็กดีครับ อันดับที่หนึ่ง สกายนภัทรอันดับที่สองครับ ตามมาด้วยก็อตซอสครับ อันดับที่สาม อันดับที่สี่เป็นนนท์เบรนอาร์ครับ อันดับที่ห้าเป็นเดอะพอล เอาแล้วก็อตซอสร่วงไปครับ อันดับที่แปดครับ เกิดอะไรขึ้นกับก็อตซอส
กลุ่มหน้าจนถึงคันที่หกนะครับเป็นคันที่หกที่เจ็ดนี้
ครับ แล้วเป็น ดี เอ็น เอ เดว่าครับ ล้มไป ก็อตซอสตกลงมาอยู่อันดับที่สิบสามเลยครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแกครับ
เอ้า เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับโจครับ พุ่งตรงออกข้างแทร็กไปเลยครับ
ตอนนี้ผู้นำเปลี่ยนมือครับ
เป็นสกายณภัทรครับ
เป็น ครับผม ตามมาด้วยนนท์เรนอาร์ แล้วก็เรวาเรนอาร์ครับ แล้วก็โจเอ็กดีหลุดออกไปแล้วครับ น่าจะเกมมีปัญหาครับ อันดับที่สี่ครับ
ยง
ยมเรนอาร์ครับ สนามนี้ กำลังใจมาดีเหลือเกินครับ หลังจากที่ได้แชมป์โมโตทูไปเมื่อรอบที่แล้วเนี่ย
พีพีสกายณภัทรนะครับกับนนท์วันเนอา
เริ่มไล่บี้กันมาแล้วครับ
เป็นคู่เดือดที่ผมอยากดูจริงๆนะคู่นี้
ระยะห่าง ใช่ครับ คู่นี้ต้องจับตามองเลยครับ ระยะห่างห่างกันแค่ ศูนย์จุดสี่ ครับ ศูนย์จุดสี่ วินาทีครับ
เพราะคนหนึ่งอ่ะคือแชมป์ประเทศไทยปีที่แล้วอีกคนหนึ่งคือรองอันดับสาม
คู่นี้ ครับผม
คู่นี้เชือดกันแน่แน่นอนคือเสียดายอย่างเดียวว่าขาดแท็กหมายเลขยี่สิบสามซึ่งเป็นอันดับสองไป
ใช่ครับใช่ครับ
ปีนี้นะ คู่นี้เขาจ้องจะทำศึกกันมาหลายแมตช์แล้วครับ
ครับ
เล็งกันแล้วเล็งกันอีก
แล้วเริ่มไล่บี้กันตั้งแต่รอบที่สามเลยครับพี่บัส สนามนี้
ระยะห่างแค่สองร้อยเองครับ
นิดเดียวแล้วครับผม
ศูนย์จุดสอง โอ้ ไปเอ้า
เอ้า แล้ว
เดี๋ยว
นนท์เรนอาร์ล้มไหมครับ
เหมือนจะไม่ได้ล้มคันเดียวด้วยหรือเปล่า
เป็นปัจจัยหลักๆของการแข่งขันนี้เลยครับพี่บัส รายการนี้นี่คือเน้นหมวกกันเลยครับ เป็นแฟชั่นครับ แฟชั่นของนักแข่งแต่ละคนครับ บ่งบอกสไตล์การขับ บ่งบอกลักษณะ ครับผมรถช้าหลบด้วยครับผม
ไป
แล้วทิ้งเป็นสิบวิแล้วครับตอนนี้ <laughs> สกายนภัทรโอ้โห
แกมาแรงจริงๆในปีนี้แล้วผมสังเกตว่าเวลาผมเข้าไปดูการซ้อมของของทีมสกายนภัทรนะครับเขาจริงจังกันมากเลยนะครับ
ครับพี่บัส
การซ้อมไปถึงขนาดที่แบบเอาแผนที่ขึ้นมากางแล้วก็จดกันเลยว่าโค้งเนี้ยเข้าด้วยเกียร์ไหนความเร็วเท่าไหร่เซตเกียร์ช่วงไหนเป็นยังไงคือเหมือนมีการทำ
ครับ ครับพี่บัส
map บนกระดาษกันเลยล่ะ
ครับผม
แล้วก็วิ่ง test อีกคนนึงวิ่ง test อีกคนนึงคอยดูว่าอ่ะแต่แต่ละรอบเนี้ยรอบเนี้ยเขาเสียตรงไหนเสียตรงไหน
อ่ะรายได้ไหมอะไรประมาณนี้
แล้วก็มาแก้กันเป็นจุดเป็นจุดไปเลย
ครับผม ถือว่าเป็นการซ้อมแบบมืออาชีพครับ
ใช่ครับ
ก็นี่แหละครับผลงานที่เขาซุ่มซ้อมมาซ้อมกันมาก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ
จะขี่ได้เร็วแบบนี้ การซ้อมเป็นสิ่งสำคัญครับการแข่งขัน
พัฒนะครับ สบายสบายสกายนภัทรนะฮะ
ล้มโชว์ไปหนึ่งรอบ
<laughs>
<laughs> เรียบร้อยครับผม
จอดเข็นรถถอยหลังยังได้เลยอ่ะ
ใช่ครับสิบเอ็ดวินะคิดดู
<laughs> โอ้ยหล่อหล่อ
จบไปแล้วครับผม สบายสบายครับ
คนนี้ของเล่นเยอะนะฮะ
<chuckles>
background นี่เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นรถเปลี่ยนเป็นหมอนเป็นตุ๊กตาเป็นแมวเป็นหมา
แน่นอนครับ <chuckles> รักษาเวลาตำแหน่งนะครับ พอเลชิดมาเสร็จผมก็ค่อยยืด พอเทพอเลห่างเสร็จผมก็ขี่ช้าลง
ครับ
อะไรอย่างงี้ครับคือเซฟไปเรื่อยๆก็พอเหลือแค่
กดดันไหมครับเวลาเลเข้ามาใกล้ๆ
หนึ่ง วิเสร็จก็ เริ่มแบบมือสั่นใจเต้นตุบตับ ๆ เลยครับ
<chuckles>